อันไหนอันไหนอันไหน
เราให้คุณคิดค่อยๆนึกดูอีกที
ไม่ให้คิดแล้วไม่ให้คิดออมชอบสีชมพูมากที่สุด
ว่าเราหั่นตะไคร้ถูกทางไหมอ๋อ
ออมชอบสีชมพูมากที่สุดใช่หรือไม่ เธออยากเธออยากให้หลิงแพ้ใช่ไหม ออมไม่ชอบใส่เครื่องประดับเพราะเป็นคนขี้รำคาญใช่หรือไม่ ออม ของสะสมของออมคืออาร์ตทอยใช่หรือไม่ ภูเขาคือที่เที่ยวที่ออมชอบใช่หรือไม่ อย่าให้ต้องดุนะ พี่โหดนะ ต่อไปใครไม่กลัว ใครบอกไม่กลัว ชอบค่ะ ต่อไป ออมเป็นคนอยู่ว่างๆไม่ได้ชอบหาอะไรทำใช่หรือไม่ ละครที่เพิ่งจบไปของออมคือขวัญฤทัยใช่หรือไม่ อาชีพในฝันของออมคือนางแบบใช่หรือไม่ อ้าวทำไมเงียบ อ้าวตอบยัง
อันนี้ยากอันนี้ยากไหนนางแบบใช่ไหม
คน อ่ะไม่รู้แหละเราต้องมาถามออมไปยืนข้างออมดีกว่าออมจะได้ตอบถูก
โอเค
เผื่อออมจะมองเห็น